เกมโซนิกภาคใหม่ เจอโรคเลื่อนอีกครั้ง Sonic Rumble เจออุปสรรคอีกครั้งหลังจากที่เดิมที มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 8 พฤษภาคม ตอนนี้เกมได้ถูกเลื่อนออกไป โดยเกมนี้เป็นผลงานของ Rovio Entertainment ผู้พัฒนา Angry Birds ที่ถูกเซกาซื้อกิจการไปในปี 2023 และนับเป็นโปรเจกต์แรกของ Rovio ที่ใช้ธีมจากโซนิกซึ่งตัวเกมมาในรูปแบบ Battle Royale แบบผู้เล่นหลายคน คล้ายกับเกม Fall Guys โดยผู้เล่นจะควบคุมตัวละคร โซนิกและเพื่อนๆในรูปแบบของของเล่น เพื่อแข่งขันกันผ่านด่านที่เต็มไปด้วยอุปสรรค มินิเกมวงแหวน ลูปหมุน และศัตรูหุ่นยนต์บาร์นิกตามแบบฉบับของโซนิก Sonic Rumble ถูกประกาศครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 และมีการเปิดทดสอบแบบปิด Closed Beta ในช่วงปลายเดือนเดียวกัน เดิมทีเซกาวางแผนจะเปิดตัวเกมในช่วงปลายปี 2024 ถึงต้นปี 2025 ก่อนจะเลื่อนเป็นไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 และเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเซกาได้ปล่อยเทรลเลอร์ใหม่ที่ดูเหมือนจะยืนยันวันวางขายในวันที่ 8 พฤษภาคม แต่สุดท้ายก็ต้องเลื่อนออกไปอีกครั้ง ในประกาศจากเว็บไซต์ทางการของ Sonic Rumble ทีมพัฒนาเปิดเผยว่า การเลื่อนครั้งนี้เกิดจากการที่พวกเขาต้องการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาพร้อมกับการอัปเดต ซึ่งรวมถึง Rumble Ranking ระบบจัดอันดับแบบลีกตามคะแนน Crews Feature ให้ผู้เล่นรวมกลุ่มกับเพื่อนในเกม และ skill ทักษะพิเศษที่สามารถติดตั้งให้ตัวละครเพื่อเพิ่มความลึกให้กับการเล่น เซกาและโรวิโอตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัวเกมอย่างเต็มรูปแบบออกไป โดยยังไม่มีการยืนยันวันวางจำหน่ายใหม่ ทีมงานได้ขอบคุณผู้เล่นที่ให้ความสนใจ Sonic Rumble มาตั้งแต่แรกและเข้าใจดีว่าการเลื่อนครั้งนี้อาจทำให้แฟนเกมผิดหวัง โดยเซกาเตรียมจัด Q&A ผ่าน Discord เพื่อชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุผลของการเลื่อน และตอบคำถามเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆของเกม นับตั้งแต่เกมถูกประกาศครั้งแรก Sonic Rumble ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม โดยมีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้ากว่า 1.4 ล้านคน และกระแสตอบรับดีขึ้นอีกเมื่อมีการยืนยันว่าเกมจะไม่มีระบบกาชา หรือการเติมเงินเพื่อความได้เปรียบ ทำให้แฟนเกมต่างเฝ้ารอการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบของเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะต้องรอกันไปอีกพักใหญ่ โดยยังไม่มีการประกาศวันเปิดตัวใหม่ในตอนนี้